คือแบบเหมือนแอปถ่ายภาพแบบว่ามีฟิลเตอร์อะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นแอปแอบผีกันนะครับ มา ดูซิว่าผมจะรอดหรือผมจะไปครับ มาไปเลย มา คือผมยังไม่มีตัวละครนะ มาผมจะได้เป็นตัวอะไรวะเมื่อกี้ผมลืมดูไม่เป็นไรครับ ลองมันเรื่อยๆครับ ผมจะหาที่แอบกบผมจะแอบตรงนี้ครับเผื่อไปได้ถังขยะ ผมได้อันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะแอบตรงไหนดี อันนี้เซบูระ เฮ้ยอันนี้ได้ไหม ตรงนี้ก็เนียนอยู่นะครับ มาดู เปิดมาผมจะตายหรือผมจะไปครับมาดูกันเลยมาแล้วผีมันมาแล้วไอ้จักรยาน จักรยานผมว่าเนียนนะ ก็ขี่ มันไม่รู้ว่าผมเป็นครับทุกคน อันนี้เซมูระ ตอนนี้ก็ง่ายๆครับชิวๆไปผมจะไม่ตายคนแรกแน่นอน ผมจะสัญญากับตัวเองไว้เลยเอ้า ไม่ผมตายไปแล้วครับ ตัดไปฉากต่อไปเลยมาครับเมื่อกี้ผมได้เป็นเส้นนะครับ มาผมจะแอบไหน เฮ้ยตรงนี้มันไม่เนียนอ่ะทุกคน เอาไปก่อน มาครับเดี๋ยวผมจะแอบตรงนี้ไปตัดไปตอนที่ผีมันหาเลยก็แล้วกัน มาแล้วครับผีมันมาหาแล้วโอ้โห ผมไม่รอดเนี่ยอันนี้เพื่อนนะครับ มารถเข็น มันมักง่ายจังเลยฟะ ไปตอนนี้ผีมันก็เดินลาดตระเวนเฮ้ยแตงโมมึงไปแอบที่นี่ทำไม เอาเฮ้ย อ้วนตายครับทุกคน ผมไม่รู้เลยว่าจะทำไงดีผมตายละ ผมต้องไม่ตายแน่ๆโอ้โหเสียงแบบยอมใจจัง ตายไปตอนเข้าเกมเหมือนเดิม มาครับตอนนี้อันนี้แอบได้แล้ว อ้าวถังขยะที่ตอนแรกมันไม่มีนะครับทุกคน มา คือผมได้เป็นเรือดำน้ำอ่ะมันก็รู้ดีทั้งนั้นอ่ะ ร้อง อย่าขึ้นมาฆ่ากูเลย ฆ่าลงก่อน ผมขอร้องอย่าฆ่าผมเลยครับ แม่หัวเราะเฮียอะไรตั้งหนาวแต่ผมเตะเลย ผีเวนนี่ โอ้ my god อ้าวเพื่อน เราก็ได้จะปกป้องนายไม่ได้ ไปครับ ตัดไปใหม่ ผมว่าผมไม่ตัดแล้วตอนนี้มันเนียนนะครับ ผมได้เป็นทุเรียนมันก็จะเนียนแบบนี้เลย ทุเรียนก็ต้องคู่กับทุเรียนพอดีเลยครับ <laughs> มันไม่มีทางหาผมเจอหรอก อันนี้ก็จะบูเด ปุ่มกับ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  เพนกวินไม่คนโง่เลยครับทุกคน เอ๊ะพี่เลยตรงนั้นว่าเพนกวิน รถสายไหม ไข่ ผ้าไหม ไป1 ใบ2 บาท 50ไข่ ผ้าไหม ไข่ไข่ไข่ผ้าไหมไข่1 ใบ 2 บาท 50เอ๊ะมันก็ฟันสักตัวเดียวไฟเลย อ้าวกูว่าแล้วเพื่อนกู ไปจริงๆอะมึง ผมยังไม่มีวี่แววว่าผมจะโดนฆ่าเลยครับ ไอเรือดำน้ำมัน แม่งอย่างเฮียเลย แม่งให้เฮียอะไรไม่ให้เรือดำน้ำครับผม อ๋อถ้วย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 พอดีเลยจ้า ผมลองมาแอบตรงนี้ดีมันได้ปะ ได้ปะได้ปะ ไม่ได้ครับ อีก19 นาทีชิปหาแล้วกูยังหาที่ไปไม่เจอเลย นี่ไงไว้ตรงนี้แหละ ดูกันครั้งนี้ว่าผมจะไปหรือผมจะอยู่ ผม ยังไม่อยากตาย ไอ้เฮียนี่แม่งก็เดินหัวเราะอยู่นี่แหละ แต่ผมเตะแม่งที่เวทเนี่ย อ้าว ไม่กอด โอเคครับ ต่อไปผมจะไปเล่นไมน์คราฟนะ มา ดีไหมเล่นไมน์คราฟดีเปล่า เราว่าเรามาเล่นเกมนี้กัน เสียงของ Skibidi Toilet ต่างๆนะครับ ต่อไปผมจะมาเล่นแอปโทรหาผีนะครับ เราจะโหลดแอปโทรหาผีมาเล่นนะครับ Hey you what's up man you เริ่มถ่ายมากี่นาทีแล้ววะ เฮ้ยยังมาเลย5 นาที4 51 วินาที วินาทียังไวแล้วครับทุกคน ว่ายแม่งออกวีกแล้วโอ้ยเอ้ย อันนี้ก็เสีย อ้าวทำไมกูกดออกไม่ได้วะ ไอเกมฟังเสียง Skibidi Toilet เวน จะบอกว่ามันโคตรเหี้ยเลย ไอเกมพี่เนี่ยครับ แม่งกดออกไอ้เขว โอเคจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ผมโมโหเลยผมไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เกม Skibidi Toilet นี่สวย อย่างสุดท้ายผมจะเล่นก็คือเกมกูยังไม่รู้ครับ นับยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยชื่อมันชื่อเหี้ยอะไรโหลดมันทำไมวะ โอเคครับผมจะไม่พูดคำหยาบละ ใครที่เกิดมาเข้าคลิปนี้ควรใช้ จักรยานในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่า1 ขวบควรได้รับคำแนะนำควร1 ขวบยังดูไม่ได้เลยเฮีย เอาหน่าเอาหน่า คลิปหน้า ผมเคยบอกทุกคนไปแล้วว่าผมจะเปิดหน้า ไปครับต่อไปผมจะมาเล่นเกม GTA กัน แล้วก็ไม่ GTA แท้หรอก เราจะเอาน้องผมมาเล่นด้วยครับ ก็คือ ถึงแม้จะไม่มีใครถามผมก็จะบอกให้นะครับ ว่าผมมีพี่ไหม คำตอบก็คือกูไม่มีไอ้สัตว์กูมีแต่น้องแม่งถามอย่างนี้เอาสกูไปหาพี่จากไหนเร็วหัวเอ้ย มา เล็งหัว ปังเดียว ปังที่สองปังที่สามปังที่สี่ ไม่ตายใช่ไหม เอานี่ไปแดกด้วยสัตว์ ตายเลยมึง ว้าว มึงฆ่าตัวตายใช่ไหม มากันต่อครับต่อไปก็จะเอาเป็นหมาเวยเนี่ย แม่งยังดุเลยครับทุกคน ว้าวมาอีกแล้ว หมาเวยนี่โคตรดุเลย โอ้ มันสิไกลมากไม่ได้ มันมาไม่ได้ อีกเลย มาแล้วผมตาย แม่งยังโหดเลยหมาเวยเนี่ย แม่งตีทีเดียวตายเลยครับทุกคน เราจะเอาบาซูก้ายิงอัดมันนะครับ โอ้ม ไม่ตายได้ไงวะ โอ้โอ้โอ้มันวิ่งไล่ตามผมแล้วทุกคนโอ้ ตายกูตายกูตาย ตายว้ามันหายไปสักที ผมไม่ค่อยชอบหมาเวนนี่เลยครับ เอาไว้จะเอาซอมบี้ตัวนี้นะครับยังถือเลเวนเนี่ย ตายพร้อมกูเลยไปมึง มันก็ตายตายท่าเนี้ย ยังชอบเลย ก็จบไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่อง อย่าลืมไปกด เดี๋ยวผมต่อไปผมจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปบัฟ Channel นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่องอาร์ต Channel ด้วยนะครับ แค่นี้ก่อน ไปเลยเฮีย บายครับทุกคน